ค่ะตอนนี้เราก็ลงเรือมาสำรวจเส้นทาง ล่องแก่งแม่ละเมานะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นลำน้ำที่สวยงามนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะวอนะคะ แล้วก็ทางทีมงาน อบต.พะวอ แล้วก็ทางสื่อมวลชนผู้ประกอบการมาดูว่าเส้นทางนี้เหมาะในการท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะแล้วยังเชื่อมได้ในเส้นทางการท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญ ซึ่งไหลลงมาจากทางอุ้มผางนะคะ เดี๋ยวคงเป็นเรื่องราวของลำน้ำแม่ละเมาจะให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะวอได้นำเสนอถึงเส้นทางท่องเที่ยวว่าเราจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ก็พอวันนี้ครับก็ทางองค์การบริหารตำบลพะวอกับทางทท.โดย ทางผอ.หน่อง ก็ได้มาเยี่ยมมา วิธีการท่องเที่ยวของบ้านแม่ละเมา ลำน้ำแม่ละเมานะครับเกิดจากต้นน้ำอยู่ที่อุ้มผาง และไปสิ้นสุดที่ตำบลแม่กษาครับบ้านน้ำดิบ ไหลไปจบกันนั่นตรงบ้านวังผา แม่น้ำหลักตรงนี้ครับเป็นแม่น้ำหลักของแม่ละเมาที่ต้องใช้อุปโภค และต่อไปนี้ครับทางอบต.พะวอก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยมี ชุมชนหลายๆคนที่เข้ามาดำเนินการตรงนี้นะครับเนาะชาวบ้านต่างเห็นความสำคัญของแม่น้ำสายหลักนี้ ทางเราก็ยินดีส่งเสริมกับท่านผอ.ทท.ของจังหวัดตากนะครับก็ ตอนนี้ พอเสร็จนี้ก็จะให้ชาวบ้านเริ่มเข้ามาการบริหารจัดการกันเรื่องท่องเที่ยวครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผอ.ทท.ของจังหวัดตากมากนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านนายกครับ เส้นทางที่เราล่องเรือยางมาเนี่ย ระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อระยะทางจากกาดหินต้าแล้วไปถึงสะพานบอแร่นะครับประมาณ 4 กิโลระยะการล่องเรือประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ ครับก็ทางสองข้างทางก็จะมี การทำปลูกผักของชาวบ้านเนาะแล้วก็มีการทำไร่ทำสวนของชาวบ้านโดยวิถีชาวบ้านทั้งนั้นครับโดยที่เรา เอาอันนี้เป็นระบบนิเวศที่ดีๆของแม่ละเมาก็ส่งเสริมให้เขาทำเกษตรด้วยและก็เป็นอาชีพเสริม ในการหารายได้ ในของชาวบ้านตำบลพะวอนะครับ
ที่นี่เตาเยอะกว่าทางเมื่อวาน อ๋อต้องน้ำนิ่งไม่ใช่น้ำไหลเหรอคะ น้ำไหล
มันต้องเป็นน้ำไหลออกครับ
อ๋อไหลออก
นี่มันเลยตรงนั้นมาแล้วนะครับแต่ตรงที่อ๋อไม่เห็นรู้ครับ ที่เขาบอกห้ามจับปลา มันออกจากตรงนี้มาด้วยนะ เนี่ย ที่จริงไอ้ตรงเนี้ยได้เอาไปขุดไปได้เนี่ยทั้งหมู่หกไป
อ่าฮะ โอ้นี่ไงเริ่มมีแก่งแล้ว
เออ จะล่องแก่งเลยเด้อเตรียมตัว เออขอให้ดีเด้อล่องแก่งแล้วครับ ตีคู่อ่ะ ฮะ เออจะตีคู่เลยเนี่ย ตัวล่องแก่งแล้วครับ เราอย่าล่องแก่งเลยนะอย่าไปคือถูกงอ
ที่ลงมาแล้วเลย ใกล้ถึงถนนแล้วนะครับ สร้างได้ดี โอ้บเอาบ่ห้วยไป
มีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เหรอคะหนู